เช้านี้หลังจากตื่นเช้ามาจากการไปร่วมงานสังสรรค์ศิษย์เก่าที่โรงแรมบิลองจินสุราษฎร์ธานีครับ พวกเราก็มายืนชมธรรมชาติหน้าระเบียงห้องพักครับชมธรรมชาติบรรยากาศขุนเขาและทะเลหมอกที่ฟุ้งกระจาย ครับธรรมชาติสวยงามมากครับ ก่อนที่พวกเราจะออกเดินทางไปพักผ่อนต่อที่แพพันวารีนะครับ ที่ในอุทยานแห่งชาติเขาศก เขื่อนรัชประภาพวกเราก็แวะรับประทานอาหารกันที่ร้านหวังว่าครับซึ่งเป็นร้านอาหารที่สามารถนั่งชมวิวมุมสูง สามารถเห็นบรรยากาศขุนเขาและสวนปาล์มครับทัศนียภาพรอบด้านของร้านอาหารตรงนี้สวยงามมากครับ บริเวณนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆกับเขื่อนเชี่ยวหลานนะฮะ ก็แวะมารับประทานข้าวเที่ยงกันที่ร้านหวังว่านะฮะ อยู่ใกล้ๆโรงแรมวีลองจินเดอะดัมรีสอร์ทนะฮะเนี่ยบรรยากาศเป็นอย่างนี้ครับสวยงามครับ เห็นสวนปาล์มนะสมาชิกก็ ท้องร้องกันแล้วครับ ตอนนี้กำลัง <laughs> นั่งรอรับประทานอาหารนะฮะน้ำลายย้อยหยดติ๋งอยู่
บรรยากาศดีครับบรรยากาศใช้ได้ สบายดีเห็นวิว
ร้านหวังว่าตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศใช้ได้ครับดูวิว
ดูต้นปาล์ม
ต้นปาล์มภูเขา ติด เขาสันเขื่อนเขาเป็นเทือกของ
ครับ
เขื่อน
ด้านล่างตรงนี้ที่พี่วัดนั่งนะฮะนี่ผมนั่งกินกันอยู่ชั้นชั้นสอง ข้างล่างนี้ก็คือจะมองเห็นสวนปาล์ม ริบๆนี่ครับด้านหลังก็เป็นฉากภูเขา งดงามครับผมไม่ได้สวยงาม หลังจากนั้นพวกเราก็เดินทางมายังท่าเรือของอุทยานแห่งชาติเขาศก เพื่อขึ้นเรือโดยสารต่อไปยังรีสอร์ทที่พักของแพพันวารีจุดหมายปลายทางครับณขณะนี้เราอยู่ที่เขื่อนรัชประภานะฮะเขื่อนเชี่ยวหลานครับ พี่วัดรายงานหน่อยครับ
อ่าตอนนี้เรามาที่ท่าเรืออุทยานแห่งชาติเขาสกนะครับ ซึ่งเรากรุ๊ปเราหกคนเนี่ย จะซื้อทริปของ อ่าทัวร์แพพันวา
แพพันวาล
รีนะคีรับผม
ค่าหัวหัวละสามพันสี
ครับ
่
ก็ตอนนี้กำลังนั่งรออยู่
เราเข้ามารับ
รอมารับหลังจากเสร็จงานเลี้ยงรุ่น ก็ตอนนี้นั่งรออยู่ก็ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศริม
ริมเขื่อนค่ะ
ริมเขื่อนนะครับชายเขื่อนเขาเรียกชายเขื่อน
<laughs> ก็คือที่ท่าเรือนะฮะที่จะไป
ท่าเรือ
ที่แพนะฮะ
แพที่พัก
ฟังว่านั่ง ท่าเรือนั่งแพไปเนี่ยครับ ก็นั่งเรือไปก็
สี่สิบกว่านาที
สี่สิบกว่านาทีถือว่าไกลไกลใช้ได้นะครับ อยู่กลางเขื่อน
ชมวิวทิวทัศน์ไปก่อนแต่มันร้อนนะ
เดี๋ยวพอถึงพอถึงตรงนู้นก็ก็ค่อย รายงานให้เพื่อนๆทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับ โอเค
ใครมาวันหลังแวะมาจะซื้อทริปอย่างพวกผมบ้างนะครับ
ไปไหนพาไปดูด้านหลังดิไอจุดที่ว่าเราจะมาขึ้นเรือไปที่แพเนี่ย
เรือนู่นครับด้านนี้นะครับเรือนู่นครับผม
ไปเลย
อ่
ไป
นี่ครับ
า
พี่วัดพาไปเลย
ตามมา
นี่นี่ผมอ่าเพราะ
นะครับผมนี่ครับนี่ครับจุดนั้นนะครับผม
โอเคครับ
นะครับผม
เนี่ยมันต่อกันหมดครับมันเป็นท่าเรือ
ต่อกันหมดครับอุทยานท่าเรือนะครับก็ดูเหมือน
นะ
ทะเลนะครับคล้ายๆทะเลสาบนั่นแหละแต่ไม่ใช่ทะเลสาบนะครับเป็นเขื่อน
ครับ ครับ นี่ผมถ่ายรูปให้ดูนะฮะบริเวณท่าเรือที่จะไปแพ ที่อยู่กลางเขื่อนเชี่ยวหลานนะฮะเนี่ยก็บรรยากาศสวยงามครับน้ำนี่เขียวแต่ตรงแพนี่น่าจะสวยกว่านี้ครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะครับผมเลยหลบออกมาอยู่ บริเวณที่ทำการของอุทยานนะฮะ
ที่ไม่มีคน
อากาศดีมากนะครับ
ครับ
ฝนก็ไม่ตก ฟ้าใสปลอดโปร่ง
โอเคครับ
หน้าว่าในแพอาจจะ
ในแพ
จะจะแหวว
<laughs> ธรรมชาติของสองฝั่งน้ำบริเวณท่าเรืออุทยานแห่งชาติเขาศกสวยงามมากครับ ท้องน้ำเป็นสีฟ้าครามตัดกับขุนเขาเป็นฉากหลัง มีมุมร้านกาแฟริมเขื่อนสุดชิล เหมาะสำหรับนั่งจิบกาแฟก่อนที่จะลงเรือไปยังที่พักแพพันวารีครับ
กาแฟนะฮะ
ของอุทยานนะฮะเขาศก ครับเนี่ยพี่วัดมานั่งชิลๆอยู่ริมเขื่อนนะฮะ กำลังจะสั่งกาแฟมารับประทาน บรรยากาศเป็นยังไงพี่วัดตรงนี้
บรรยากาศอย่างนี้ในเมืองหาหาไม่ได้แล้วนะครับผมบรรยากาศเรียบๆง่ายๆมี
ฮะ
ภาพฉากหลังเป็นเขานะครับจากด้านข้าง มีน้ำเขื่อนเต็มดูนะครับสบายครับโอ้
ลม
หายเหนื่อยเลยครับถ้าใครมา
ชิวๆนะ <laughs>
พักผ่อนหายเหนื่อยเลยจากการทำงานหรือหายเหนื่อยจากชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ
มาดูมานั่งชม อิ่มกับ บรรยากาศนะครับ
อันนี้ผมให้ดูนะฮะฉากหลังของพี่วัดก็คือ บริเวณ ริมตรงตรงท่าเรือนะฮะก็มีเรือหางยาววิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวนะฮะจากแพนะฮะ ตรงกลางเขื่อน มาที่ท่าเรือนะฮะ จุดตรงนี้ก็คือจุดที่พี่วัดมานั่งนี่ก็คือเป็นร้านกาแฟของ
สัญญาณ
อุทยานเขาศกนะฮะ นะบรรยากาศก็สวยงามนะเนี่ยผมให้ดูนะ เนี่ยเขาแต่งร้านน่ารักครับ นี่ครับ
นู่นมีเรือเรือเรือ
ครับ เนี่ยผมให้ดูนะฮะเขาแต่งร้านได้น่ารักครับเหมือนเรานั่งอยู่ในสวนนะ สวยงามครับ
หนีหนีร้อนพึ่งเย็น
เนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็รอ กาแฟสดนะฮะ นะครับสวยงามครับ สมคำล่ำลือครับว่ากุ้ยหลินเมืองไทยนะฮะมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมครับ เมื่อเรือโดยสารพร้อม พวกเราก็เริ่มออกเดินทางไปยังแพพันวารีรีสอร์ท ซึ่งตั้งอยู่บริเวณท้ายเขื่อนรัชประภา ระหว่างเดินทางก็เพลิดเพลินไปกับธรรมชาติโดยรอบของเขื่อนที่เรือแล่นผ่านไปครับ ธรรมชาติของสีน้ำในเขื่อนรัชประภา สวยงามมากครับ น้ำมีสีเขียวครามดุจดั่งท้องทะเลฝั่งอันดามัน ทุกมุมมองสามารถเห็นภูเขาหินปูนโผล่พ้นน้ำของเขื่อนรัชประภามากมาย มีรูปลักษณ์ที่สวยงามมากครับ เหมือนมีประติมากรบรรจงสร้างขึ้นมา มองแล้วสมควรที่ได้รับฉายาว่ากุ้ยหลินของเมืองไทยครับ ไม่นานพวกเราก็เดินทางมาถึงรีสอร์ทที่พักของแพพันวารี ที่พักเขาออกแบบมาสุดคลาสสิกครับ เป็นบังกะโลหลังคามุงจากสองชั้น ซึ่งตั้งอยู่บนทุ่นลอยน้ำครับ มีสะพานไม้ทอดผ่านถึงกันทุกหลังนะฮะ ฉากหลังก็เป็นขุนเขาหินปูน สูงตระหง่าน สวยงามมากเลยครับ
ได้ยินแต่เสียง
โอ้ ปลาวาฬลงน้ำกระเพื่อมเลยครับปลาวาฬลงแล้วครับ
กล้าเลยเหรอ
สบายไหมพี่วัดสบายไหมพี่วัดเขาว่ายแข็งแรง
นี่ต้องไว้อย่างนี้
เห็นไหมพี่วัดก็ว่ายเก่ง
เอากระดานไหมยืมของฝรั่ง
เออเอาไหมกระดานยืมก็ได้เอาไหม
เอาเร็ว ชิงแชมป์ใครชนะว่ายมาเร็วกำลังแข่งขันว่ายน้ำ
เอามีเดี๋ยวคืนนี้นอนสบายเลย
แล้วถึงแล้ว
อ่ะ
เหนื่อยไหมวะ
เหนื่อยแล้วหยุดเป็นเกือบปีอ่ะ
เออไม่แล้วไอ้นี่
ถ้าไม่ได้ไหว้มันจะเหนื่อยนะ
แรงบีบของน้ำด้วย
เอา
อ๋อไม่เหมือน
เจ๊
น้ำนี้
ไม่เหมือนในสระ
บาย
มาเห็นเสียงไม่เอาละ
หลังจากเข้าห้องพักเป็นที่เรียบร้อยครับ พวกเราก็ลงเล่นน้ำกันในเขื่อน ซึ่งปราศจากคลื่นลมนะฮะ น้ำก็ใสเขียวคราม ช่วยบรรเทาร้อนไปได้เยอะเลยครับ ทางรีสอร์ทมีบริเวณจุดเช็คอินถ่ายภาพมากมายครับ ทุกๆมุมสวยงดงาม น่าถ่ายรูปมากเลยครับ ช่วงสายๆของวันถัดมา ทางรีสอร์ทของแพพันวารีนะฮะ ก็มีบริการทริป ให้พวกเรานั่งเรือประมงออกไปชมเกาะแก่ง และภูเขาโดยรอบเขื่อนรัชประภา ทุกมุมมองที่เรือแล่นผ่านไป ธรรมชาติช่างงดงาม ทั้งท้องฟ้าและภูเขาหินปูนสุดตระการตา
อย่างเดียวเลย ใส่เสื้อกล้ามกับกางเกงขาสั้น
ก่อนปิดทริปเดินทางกลับบ้าน ครับ พวกเราก็มานั่งรับประทานอาหารเช้ากันที่ทางรีสอร์ทจัดให้ ต้องขอบอกตามตรงเลยครับว่าทริปแพพันวารีสุดประทับใจครับ พวกเราพร้อมที่จะกลับมาเยือนอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ครับ